สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ Focaccia นะคะ ซึ่งใช้ยีสต์ข้าวนะคะ เป็นตัวขึ้นฟูนะคะ ตัวยีสต์ข้าวนะคะ คือยีสต์ข้าวโคจินะคะ ในสูตรนี้จะใช้ 100 กรัม ส่วนของเหลวนะคะ แอลจะใช้นมข้าวโอ๊ตนะคะ ใครจะใช้นมข้าวก็ได้นะคะ หรือนมปกติก็ได้ ในส่วนของนมข้าวโอ๊ตนะคะ ก็จะใช้ประมาณ 200 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ก็ใช้ประมาณ 100 กรัมค่ะ น้ำผึ้งค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ส่วนแป้งขนมปังนะคะ ใช้ประมาณ 500 กรัมค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือเป็น Cream Cheese นะคะ แอลใช้ประมาณ 25 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใช้เกลือค่ะ ประมาณ 2% ของแป้งนะคะ ก็ราวๆ 10 กรัมค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ คือน้ำมันมะกอกค่ะ ใช้ราวๆ 20 กรัมค่ะ วิธีการนวดนะคะ เราจะใช้ทุกอย่างรวมกันหมดนะคะ ยกเว้นเกลือและก็น้ำมันมะกอกนะคะ อย่าเพิ่งใส่ค่ะ ก็แอลจะนวดด้วยความเร็วต่ำสุดนะคะ ประมาณ 6 นาทีค่ะ ถ้าขณะนวดนะคะ โดเราแห้งเกินไปนะคะ เราสามารถที่จะเพิ่มน้ำได้นะคะ ไม่เกิน 5 กรัมถึง 10 กรัมค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่เกลือได้แล้วค่ะ หลังจากนวดไปสักประมาณ 5-6 นาทีนะคะ ด้วยความเร็วต่ำนะคะ แอลก็จะใส่เกลือนะคะ ตอนนี้ก็คือโดแอลค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ แอลก็จะเพิ่มน้ำนะคะ โดยการที่สลับเกลือนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็นวดด้วยความเร็วต่ำนะคะ ถ้าสมมติว่าโดของใครที่ไม่แห้งแล้วก็แน่นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มน้ำนะคะ ถ้าสมมติโดใครแน่นเราก็ค่อยๆเติมนะคะ ทีละนิดค่ะ แล้วก็นวดให้น้ำซึมเข้าไปในโดนะคะ แล้วเราก็ ค่อยเพิ่มส่วนถัดไปนะคะ อย่างที่แอลบอกนะคะ ไม่เกิน 5-10 กรัมนะคะ ราวๆนี้นะคะ เราพิจารณาดูนะคะ พอนวดครบประมาณเกือบ 6 นาทีแล้วนะคะ หลังจากที่เราใส่เกลือแล้วก็น้ำลงไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานวดนะคะ สักประมาณ 4 นาทีถึง 5 นาทีนะคะ ก็ใช้สปีดต่ำไปก่อนนะคะ ประมาณ 4-5 นาทีนะคะ แล้วก็ที่แอฟบอกนะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ พอครบเวลานะคะ โดเขาร่อนออกจากโถแล้วนะคะ เราก็จะหยุดนะคะ นี่ค่ะ พอยกขึ้นมานะคะ โดเขาก็จะเกี่ยวขึ้นมาเป็นพวงแบบนี้นะคะ แล้วก็หยุดค่ะ พอแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาโดออกมานะคะ เราจะมาฟาดต่อบนโต๊ะนะคะ วิธีการนี้เขาจะเรียกว่าวิธีการ slap นะคะ แล้วก็ flow นะคะ ก็ทำประมาณนี้ค่ะ โดเขาหน้าเขาจะตึง แล้วก็เรียบขึ้นมานะคะ จะไม่ติดมือแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่กล่องนะคะ กล่องพลาสติกนะคะ แอลก็จะทาน้ำมันมะกอกนะ แล้วก็เดี๋ยวหมักไว้ค่ะ นี่นะคะ แอลก็จะ เอาโดนะคะ ใส่ในกล่องนะคะ เพื่อทำการหมักนะ ให้มันขึ้นฟูอย่างน้อยประมาณ 3 เท่านะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 16-18 ชั่วโมงนะคะ ที่อุณหภูมิราวๆ 20 องศาไม่เกินนี้นะคะ 20 องศา ถ้าเกิดอุณหภูมิร้อนนะคะ อาจจะใช้เวลาน้อยกว่าของแอลนะคะ แต่ว่าที่บ้านแอลเย็นมากนะคะ ก็หลังจากที่เราหมักโดไปนะคะ ประมาณตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ใช้เวลาราวๆ 16-18 ชั่วโมงนะคะ ที่อุณหภูมิประมาณ 20-22 องศาประมาณนี้นะคะ แอลวางไว้ในครัวนะคะ ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ โดก็จะขึ้นฟูมาเป็นประมาณ 3 เท่าประมาณนี้นะคะ นี่ลักษณะนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีการหมักนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาโดไปใส่ถาดค่ะ ก็เอาโดออกมานะคะ เราจะ pre-shape เขาก่อนนะคะ เบาๆนะคะ ก็สำหรับ พื้นนะคะ เป็นพื้นไม้นี่นะคะ แอลใช้สเปรย์น้ำนะคะ จะได้ไม่ติด นะ ถ้าเกิดบางคนจะใช้แป้งนวลก็ได้นะคะ ก็คือเป็นแป้งขนมปังนี่แหละค่ะ โรยบางๆนะคะ แต่ว่าแอลใช้ น้ำสเปรย์นะคะ ลงไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะ pre-shape เขานะคะ ให้เป็น เบาๆ คือคล้ายๆกับการขึ้นรูปก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หลังจากที่ pre-shape แล้วนะคะ ตัว ถาดนะคะแอลจะรองด้วยกระดาษไขรองอบ แล้วก็โรยด้วยน้ำมันมะกอกนะคะทาให้ทั่วจะได้ไม่ติด แล้วก็เอาโดที่เรา ทำเสร็จแล้วนะคะ ใส่เข้าไปในถาดค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็น Final Proof แล้วนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 60-90 นาทีนะคะ ที่อุณหภูมิที่บ้านแอลนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20-23 องศานะคะ ก็จะใช้เวลาราวๆนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่แอลปล่อยให้โดนะคะ เขาหมักรอบสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นการ final proof นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 90 นาทีนะคะ โดแอลก็จะขึ้นมาขนาดประมาณนี้นะคะ ขึ้นมาแบบขึ้นฟูอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตกแต่งหน้าเข้ากันค่ะ สำหรับตัวท็อปปิ้งนะคะ แอลส่วนตัวนะคะชอบมะเขือเทศนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่แอลล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผึ่งให้แห้งนะคะ ก็จะใช้มะเขือเทศเชอรี่นะคะ แล้วก็จะมีสมุนไพร ก็จะมีพวกโรสแมรี่นะคะ ใบไทม์แล้วก็ ที่เรามีอะค่ะนะ เลือกตัวไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ แล้วก็นอกจากมะเขือเทศแล้วนะคะ ก็จะมีมะกอกค่ะ เป็นมะกอกเขียว มะกอกดำ มะกอก ได้หมดเลยนะคะ ที่เราชอบนะ จะใส่หอมหัวใหญ่ จะใส่พริกหยวกอะไรก็ได้นะคะ เลือกที่เราชอบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ตัวน้ำมันมะกอกนะคะ โรยหน้าโดนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ล้างมือให้สะอาด น้ำมันมะกอกเนี่ยค่ะ ก็โรยให้ชุ่มเลยนะคะ โรยลงไปบนหน้าโดนะคะ แล้วเราก็จะทำการนวดโดนะคะ ก็ เพื่อที่จะ ให้น้ำมันมะกอกมันซึมเข้าไปในตัวโดนะคะ ก็ประมาณนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้น้ำมันมะกอก ใส่ลงไปที่มือเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา นวดโดกันนะคะ ก็จะใช้เป็นลักษณะเหมือนการจิ้มอะค่ะ จิ้มโด นะคะ ง่ายๆค่ะ จิ้มเบาๆนะคะ ไม่ต้องจิ้มแรงนะคะ เนี่ยกดลงไปค่ะ เป็นแบบกดลงไปนะคะ ไม่ต้องให้โดขาดนะคะ ทำเบาๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่จิ้มลงไปประมาณนี้นะ ก็หลังจากนั้นนะคะแอลก็จะใช้มะเขือเทศค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ก็วางสลับกันนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะ ใครจะตกแต่งให้มันเป็นศิลปะยังไงก็ได้นะคะ ก็นี่ก็คือน้ำมันแอลก็สลับกันไปนะคะ มีมะเขือเทศบ้าง มี มะกอกบ้างนะคะ มะกอกเขียว มะกอกดำอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ทั่วเลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะโรยด้วยสมุนไพรค่ะ มีตัวไหนก็โรยนะคะ แอลก็ตอนนี้ใช้เป็นใบไทม์นะคะ มีใบไทม์แล้วก็มีโรสแมรี่นะคะ ใครจะใช้เป็นสมุนไพรแห้งก็ได้นะ แต่ว่าเผอิญว่าแอลได้จากสมุนไพรสดมานะคะ แอลก็จะ ใส่ลงไปสมุนไพรสดก็คือปลูกในระเบียงบ้านนี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวเราใส่ไป อันนี้คือโรสแมรี่นะคะ โรสแมรี่ก็ใส่ลงไปค่ะ เพราะว่ามันหอมดีนะคะ จากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะอบนะคะ แอลจะโรยด้วยน้ำมันมะกอกอีกรอบหนึ่งนะคะ โรยน้ำมันมะกอกแล้วก็สุดท้ายนะ อาจจะใครชอบนะคะ อาจจะใส่เกลือก็ได้นะคะ เป็นดอกเกลือก็ได้นะคะ เป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆก็ได้นะคะ จะเพิ่มความอร่อยมากขึ้นนะคะ แต่บังเอิญว่าแอลมีเกลือเล็กๆนะคะ เป็นเกลือสีชมพูเนาะ แอลก็จะโรยลงไปค่ะ ส่วนมากแอลจะชอบโรยตรงมะเขือเทศนะคะ มันจะทำให้รสชาติมะเขือเทศอร่อยขึ้นนะคะ อบไฟบนล่าง 250 องศา 10 นาที ลดไฟลงเหลือ 200 อบต่ออีก 20-25 นาทีค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแอลจะออกมาจากเตาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากถาดนะคะ วางให้เย็นสนิทบนตะแกรงนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวแอลจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ โรยหน้านะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ขนมปังเสร็จแล้วนะคะ ก็ ลองทำกันดูนะคะ อยากให้เพื่อนๆมีขนมปังสดใหม่นะคะ กินที่บ้านนะคะสำหรับครอบครัวเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอลด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ